ดูที่ดินสองแปลงนี้นะคะ เมื่อก่อนเป็นแปลงเดียวกันค่ะ แต่เจ้าของที่ดินที่ทำบ้านปิดถนนไว้ทำให้เกิดเป็นซอยตันค่ะ เขาได้แบ่งขายที่ดินกับคู่กรณีนะคะ เขาทำทางเข้าออกไว้ให้ด้านทิศตะวันออก ภาพที่เห็นอยู่ปัจจุบันนี้คือด้านทิศตะวันออกนะคะ เจ้าของที่ดินสามสี่เจ้าด้านในเขาได้อุทิศทำทางสาธารณะ เพื่อเชื่อมออกทางหลวงชนบทด้านทิศตะวันออกค่ะ และด้านหลังนี้เป็นที่ดินของนางกองนะคะ ที่บอกว่าจะอุทิศที่ดินทำทางสาธารณะ ตั้งแต่ปี 38 ค่ะ จนปัจจุบันนี้ก็ไม่ทำทางสาธารณะนะคะ ก็ยังคงอยู่สภาพเดิม แล้วห้องน้ำก็ยังอยู่สภาพเดิม ไม่รื้อทุบตามข้อตกลงสัญญาที่ให้ไว้กับ Wiriya แล้วที่ดินบริเวณนี้ เป็นด้านทิศใต้นะคะ เป็นของ Wiriya ทั้งหมดค่ะ ทำเป็นสวนป่านาบุญ เป็นเกษตรไร้สาร เป็นที่น้ำท่วมขัง สมัยก่อนยังไม่มีถนนเส้นนี้นะคะ เป็นเพียงคันนาดินที่ใช้สัญจรเข้าออก เพราะเมื่อก่อนบ้าน Wiriya ก็อยู่ด้านทิศตะวันออก สัญจรเข้าออกด้านทิศตะวันออก แต่เพื่อนบ้านปิดเส้นทางไป Wiriya ก็เลยมาหาทางออกใหม่ คือด้านทิศตะวันตกค่ะ ได้อุทิศที่ดินด้านทิศตะวันตก เพื่อทำทางไปวัดให้ประชาชนใช้ร่วมกัน แต่ที่ดินแปลงตรงนี้ที่ทำทางถนนสาธารณะเข้ามา โดยเจ้าหน้าที่อบต.นำงบหลวงมาทำ ไม่รู้ว่าโครงการนี้มาอย่างไง เพราะไม่มีการแจ้งเจ้าของที่ดินให้รับทราบ และไม่รู้ว่าความเป็นมาเรื่องโครงการนี้ยังไง แต่อยู่ๆ พอมีคดีความกันขึ้นมา ยึดการครอบครองขึ้นมา สู้กันคดีชั้นศาล กลับมีหนังสืออุทิศขึ้นมาว่า เราได้อุทิศที่ดินเมตร 25 ความกว้าง ความยาว 40 เมตร แต่ถนนที่ทำเข้ามาตามความเป็นจริง ความยาว 70 กว่าเมตร เฉพาะของ Wiriya นะคะ ความกว้าง 2 เมตร 75 แล้วมารื้อทุบทั้งหมด บอกว่ายังคงสภาพถนน และยังบอกว่าจะตัดสังกะสีบ้านเราออกอีก เพราะว่ามันรุกล้ำถนน แต่ตามจริงแล้วบ้านหลังนี้สร้างก่อนการทำถนนคอนกรีตเข้ามาด้วยซ้ำไป แล้วคุณจะมาบอกว่าจะมารักษาสภาพถนน คุณไม่มองว่าความเป็นจริงแล้ว ถนนเส้นเนี้ยมายังไง แล้วบ้านหลังเนี้ย ได้สร้างก่อนการทำถนนอีก แล้วคุณมายึดครอบครอง แล้วบอกว่าต้องรักษาสภาพถนน ทั้งๆ ที่คู่กรณีมาขอใช้แค่ทางเดินสัญจรทางเท้าเข้าออก เพียงเท่านั้น เนี่ย เขาก็ยังสัญจรเข้าออกได้อยู่ รถเข็นก็ยังสัญจรเข้าออกได้อยู่ แต่พวกคุณละโมบโลภมาก ไม่หยุดไม่พอ กลับจะยึดทั้งหมดให้ได้ 2 เมตร 75 แล้วมันก็เดือดร้อนเจ้าของที่ดิน เพราะรวมๆ กันเนื้อที่ทั้งหมดแล้วมันเป็นงานขึ้นไป เราไม่ได้นึกถึงว่าเนื้อที่มากน้อยนะคะ แต่เราต้องการความชอบธรรม ความยุติธรรม สัจจะความเป็นจริงของเรื่องทั้งหมด มันมาจากไหน เริ่มต้นยังไง แล้วใครจะรับผิดชอบในเรื่องนี้ อันนี้ต่างหากที่ Wiriya ต้องการความชัดเจน ความถูกต้อง ความยุติธรรมค่ะ